สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะวันนี้อูจีพาทุกคนไปเบิ่งแม่เฮ็ดหยังกินเพราะว่าอูหันบ่ได้เฮ็ดของกินเลยตั้งแต่มาแต่เวียงก็บ่ได้แต่งอยู่แต่งกินหยังเลยเนาะมีตั้งแต่เฮ็ดเวียกเล็กน้อยช่วย มื้อนี้ แม่มื้อนี้แม่ให้ได้กิน แม่เฮ็ดหมกปลากิน แม่เฮ็ดหมกปลานิล ที่แรกว่าสิเฮ็ดอันใดกินเกาะ
มาเช็ดก้นมาเช็ดก้นแล้วก็พักคือว่าสิบ่พัก
เฮ็ดหมกเอาเนาะ
เออได้พักกันนะลูก
ฮะ
มันต้นน่ะ
เออ สิไปเก็บผักทุกคน
เออไปเอาพักมันต้นแล้วจะค่อยมาเอาพักอันนี้
นี่นี่ก็มีผักมันต้นเอานี่ก็ได้ นี่ทุกคน สิมาเก็บผักอันนี้เนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าอ่า ผักมันต้น เอาไปนึ่งกับ นี่ ปลอดสารพิษอีหลีได้นี่ บ่มีสารพิษอย่างเลย อันนี้หน่อหวายมื้อเอ้ยอันนี้หน่อแย่เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจะให้อีแม่ตัดก่อน ให้แม่ตัดแล้วแกงกินแซ่บ อันนี้หน่อบงหวานปลาดาว ปลาดาวผู้บ่กินหน่อแต่ปลูกหน่อ อืม อืมโอ้ยตายตายตายหมดกัด หมดกัด โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้แกคือบ่มาตัดเอาห้องไผ่นี่น่ะ
นี่
ไปเอาพักอันนั้น พักอันนั้นเป็นของแท้ก่อน
อ่ะ จับก่อน สิไปเอา
อ่ะไว้นี่ลูก อันนี้นะไม่ได้มันสิล่นที่หมดแล้วก็
อืม
แกงมาเฮอะดีกว่า ทิมมาเฮอะนี่ก็ได้นะ
นี่ทุกคน
เก็บผักก่อน
สิพาทุกคนเบิ่งผักพื้นบ้าน
นี่ละโซนเพิ่นอันนี้ละโซนโต
ที่แบบ ที่แบบแซ่บแฮง แต่ว่าซื้อมันบ่ค่อยสุภาพปานเด้อนะ
พักห่อห่ำใช่ไหม
<laughs> อุตส่าห์บ่เว้าแล้วได้ นี่ หรือว่าภาษาไทยเอิ้นผักบวงว่ะ เน็ตแม่นบ่
อ่าแม่แก้นมาเมื่อนั้นก็แม่แก้นก็มาเอา
เอานึ่งกับเจียวปลาแดกกะแซ่บเอ้ยแม่ปลาแดกเขาเป็นแนวเด้อแล้ววะ
ก็เป็นแนวนั้นแหละก็อยู่หันแหละ
มื้อหน้าทอดปลาแดกให้เขากินได้ไหม
เพราะว่าเจ้ามาว่าว่าว่าเพราะว่าเจ้ามาอยู่ไร
ป้า แม่ อีแม่เบิ่งผักอันนี้ เบิ่งผักหืนงามแท้งามว่า
เออเอาไปนึ่งอันนี้ก็ได้
โอ้จะมาเอาผักบ้วงว่ะ
บ่เอาไว้เฮ็ดซุป
เออเมื่อนั้นเพิ่นมาเพิ่นมาไปโอ้เวลามาที่เดี๋ยวเรามาเอา
บอก
มันแซ่บก่อ นำแม่เนาะ
แซ่บ
เพราะว่าเจ้ามาอยู่ไร
นี่
เอาผัก
ปลอดสารพิษอีหลีบ่มีสารพิษ กินแล้วดีต่อสุขภาพเนาะปะดาเนาะ
ดีสุขภาพดีเส้นดีเอ็นดีมดทุกอันนะพักอันนี้ฮะ ผู้เฒ่าเฒ่ามากินกันนุ่ม
คุณใด
โฆษณาโพดผักงามเลย
อย่างเส้นคือค่อยบ่กินแล้วนุ่ม
เอาไม่เห็นว่าเปล่านี่
สันเขาแล้วว่าคันเป็นคือป้าดาวแล้วค่อยบ่กิน <laughs>
อิ๊ว
ม่วนอะประดาวบุญบาน
ก็ธรรมดานางเอ้ยไม่มีดนโต๊ะดนตรี แต่ธรรมดา
เอา ผู้ใดกินอยู่กันอยู่สางกับม่วนเลยเนาะ
ธรรมดาอยู่วัดอยู่ว่าหลา
อืม
แต่แนวนั้นแหละถึงเจอผู้เฒ่านะเฮ็ดบุญนะ
เอาอีกแล้ว
นี่
ผู้เฒ่านุ่มจะมากับบ่
พอละแม่
อือ
อันเอาดูแห้งป้อง
เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเอาไปล้างแล้วกันหนึ่ง
เอาไว้ท่านแม่จังค่อยสิล้างมือ
อืม
เอาดูแห้งป้อง
เดียว
เนาะตัดตลอดแห่งอ่อนเนาะ
โดย
อืมเฮาบ่ตัดนั่นมันบ่ออก แม่สิมาเห็นข้ามส่วนอันนี้ เมื่อวานนี่ก็เข้าไปเวียก เข้าไปเมียนส่วนนะฮะ โอ้เบอร์มันนี่น่ะ
ไป แซ่บ นี่ไง
ไว้ลายพากันกินบ่หมด
<laughs>
<laughs>
นี่อีแม่ กำลัง
ล้างผักทีหนึ่ง
ล้างผักทีหนึ่ง
หนึ่งกับอันหมกปลา แม่ว่าสิอั่น
ผักที่บางคนที่บ่เห็นมันก็คิดว่ามันเป็นหญ้าที่ไร้ค่าเนาะแท้จริงแล้วมันเป็นอาหารชั้นยอดของคนบ้านนอก
แม่สิปอกหมากอันนี้นึ่งกับเด้
อือฮึ
นึ่งอันนี้ก่อนเนาะ
นี่อ่ะโอเคเอาอันนี้นึงก่อน
นึ่งอันนี้กับ
เปิด อันนี้หมกป่า
หมกปลา
โอ้เฮ็ดหมกเดียวเลยนะ
หมกเดียว เฮ็ดหลายหมกหลาย
ช่วงนี้แม่จันได้แต่งกินเองคันถ้าอู้บ่เป็นอันนี้อู้แต่นั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้อู้อู้ปกติอะเด้อทุกคนบ่เป็นเด้อ
เออ คนนั้นผู้เพิ่นเป็นอยู่ข้างนี่
อู้สิมากินข้าวกับแม่แล้ววันนี้ ลูกค้าอีแม่จันนี้เป็นโควิดจนสิหมด
<laughs> ติดดาวมาทุกคน
อืมอ่ะ
แม่จะเอาอันนั้นงวม
อืมโอเค อ่ะ
ตัวนี้ม้วน
นี่
อันนี้มันเป็นผักกะคะ
เอาไปหมกข้อนี้แม่
อัดแบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง
เออไว้ให้พ่อ
อืม
นี่มีผักเน่ามีผักอ่า
กูด
ผักกูดหมักน้ำแล้วก็ผักที่ไปเก็บมา <laughs> บ่อยากเว้าซื้อมันเลยมันบ่สุภาพ
<laughs>
นี่
ผักอันเดียวว่า
แม่จันกินข้าวแซ่บบ่
มันเด้ออืมแซ่บอยู่ค่ะ
แม่ตอนตอนเฮาติดโควิดหั้นอีแม่รู้สึกแนวเด้อ
รู้สึกตกใจ
รู้สึกตกใจ
ใจและเป็นห่วง
ตกใจและเป็นห่วง
ยานบุดี
ยามบ่ดี
<laughs>
แม่ย้านของบ่เนาะ
ฮะ
แม่ย้านเฮาบ่
เดี๋ยวนี้บ่ะอืมบ่ยาน
อืม
คนอื่นท่านเป็นรุ่นลูกนี่ยังมาซื้อเครื่องแม่ตลอด
อยู่บ้านยังโอ้ย คนติดโควิดแล้วเขาบ่ เขาบ่ไปกวดน่ะ บางคนนะ แล้วเขาพยายามรักษาตัวเองอยู่เรือนอยู่ซานแล้วมันก็ดีเนาะ คือบางคนว่าตัวเองบ่ติดโควิด หนึ่งก็คือบ่กวดแล้วว่าตัวเองบ่ติด
คือตุ๊กตาแล้ว
อืม
เป็นไข้อันเดียวแล้ว บัดไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดอันเดียวไปเวียงเพิ่นกวดแล้วเป็นโควิด
อืม
แล้วจริงหันไทเกอร์ผู้ใดเป็นหมดเป็นไข้ฮะ
อืม
เบอร์ดี้เดี๋ยวก็เป็น
เอาบ่ได้กวดบัดนี้
บ่ได้กวดแล้วก็ไข้หวัด <coughs>
อืม กินข้าวกับแม่ก่อนบัดนี้ วันนี้มาบ้านเป็นมื้อที่สี่อะเนาะ กินข้าวกับแม่ซะ กินผู้เดียวหลายบ่แซ่บ
มันได้กินข้าวเด้อ
พ่อจ้อยก็ยังบ่ได้กลับเลยทุกคน สิชวนพ่อจ้อยมาเฮ็ดคลิปนำกันอยู่ ช่วงนี้พ่อจ้อยก็
ไปปลูกกล้วย
ปลูกกล้วย แซ่บเลย แม่ซื้อมาแค่นบ่
อืม แข็งหอม
อืม ผักอันนี้แซ่บอีหลีทุกคน อู้ก็มักมัก
ว่าง กินแล้วสินอนหลับดี
น้องตุ๊กตาซำเหนือ อู้ไปบ้าน บอกให้อู้ทอดปลาแดกให้กิน อยากกินปลาแดกคือ อ่ะ อยู่บ้านน้องอู้แม่จันครัวทอดให้กิน ให้เบิ่งปลาแดกน้องตุ๊กแล้ว มันเละ
มื้อหน้าอยากแม่ทอดให้กิน มื้อนั้นน่ะสาวน้อยว่า ลูกหันทอดปลาแดกแล้วไปวัด แล้วพากันกินข้าวแล้วถามว่า อันนี้แม่นทอดปลาแดกไผของอันอู้คำแล้วมื้อนั้นสาวน้อยหันนำมาซื้อยากแซ่บแท้แซ่บแท้แล้วแม่เอาให้อันเอาให้ลาแม่บ่ได้ถ่าย
อู้ทอดปลาแดกตอนไหนเขาลืมอ่ะ
ไปวัดมีเทื่อนึงก็เด้
แม่ทอดหรือเฮาทอด
แม่
เฮาอะ แม่ที่ทอด
แม่ทอดให้ลูกไปวัดเด้
อืม
ตอนนั้นเฮาฮับอันถึงหน่วยเฮาหั้นนะ
อืม อูทอดปลาแดกไปวะ แล้วเขาเจ้ากินข้าวอยู่วะ แล้วอัน
ว่ามันแซ่บปลาแดกแม่หั้นแซ่บ
แล้วแซ่บแล้วเขาเจ้านำมาซื้อ <laughs> เฮาบ่ได้เฮ็ดปลาแดกปลาใหญ่ขายเนาะ
คิดว่าโตอันปลาเฮาเฮ็ดนั่นอันแสนหนึ่งได้หั่น
สองตอนห้าพันแล้วแล้ว เฮ็ดปลาแดกปลาใหญ่ขายบ่ เอ้ยฮิป เอ้ยฮิปอ่ะ Channel เหรอกะ มักแฮงปลาแดกแม่จ๋ามักแล้วแบบ ไปซอกซื้ออยู่อั่นสะหวันนะเขต เพื่อเอามากิน ไปซื้อมาทอดกินกับรสชาติบ่คืออีแม่เฮ็ด
มันบางเทื่อมันก็บ่คือกัน
ปลาแดกบ่คือกันแนว แซ่บเนาะ
แซ่บว่า
มื้อแลงอู้สิไปเก็บผักมาให้แม่เฮ็ดซุปให้กินก่อน
ไปบ่
ไปบ่ แซ่บเด้ไปเฮ็ดมาให้แม่อีพ่อกิน
อืมเก็บอยู่อันส่วนตู้สีแพง
ผักอันเดียวนี่บ่นำกันนี่
พระคุณเนาะ
ผักกูดงองว่ะ
อืม
ไม่ไล่ว่ะ
จะไปกินเด้อผักเลยเก็บคุณงองเลยบ่
เอาว่าสิไปเก็บผักอยู่ห้วย
อืมบ่แซ่บหรอกลูก
ผักกูดงองว่ะ
อืมเก็บคุณงองบ่กินแล้วผักอันนั้นน่ะ
อืมเขาจอยมาละ
ที่อยู่หาพอ
กินข้าวอยู่เวียงอ่ะ สิแต่งกินแซ่บอะเด้อก็ยาก ที่สั่งกินมาแซ่บเด้อก็ยาก ก็บ่แซ่บนะ
เป็นอะไร
รสชาติมันบ่คือ รสชาติมันบ่คือกินอยู่เรือนอะ
ได้บรรยากาศ <laughs>
ตอนติดโควิดอ่ะ แรกครับ
ลูกกิน
เป็นได้สี่ห้ามื้อแล้วดีอะเนาะ
ลูกกินแล้วลูกฟังไปว่านบ้าน
อืม เป็นได้สี่ห้ามื้อแล้วดีอะ อยากให้พ่อมาส่งให้อยู่คิวรถแล้วสิขี่รถเมล์มาขี่รถคิวมา แต่ก็ย้านอั่นสิมาติดอยู่รถหั้นต่อ ก็เลยท่าพ่อ อยู่เวียงโดนน่ะบ่แม่นอันเด้อเดะ ท่าพ่ออั่น พักเวียก
จะมาแล้วบ่ได้พักเทื่อ
หึ
พอนี้จะมาบ้านพี่ได้พัก ไปเรียกคู่มือ
ไปเบื้องเราคือมีความสุขเด้อ มันเป็นเรียกตัวเองเนาะ พักเงินวะเนี่ย
อืมของหื่นปะ
อ่า อุ้ยเป็นคนมักกินผักเด้อ แต่ถ้าเราก็ลูกมาใหม่แล้วกินเรื่องผักสิกินได้บ่
ได้อ่ะ ผักยังกินได้มักน้ำนี่ก็กินได้
ผักเรากินบ่ได้เลย
ผักเน่าบานกินบางเนา แต่ปลาเนี่ยเป็นปลาลังน้ำปลาคีราม อืม เดือนหนึ่งค่ะสองสามเดือนแล้วกินได้ปลาอืม
แต่ปลาดุกก็กินได้ด้วยเหรอ
อืม ลงแบบ
ฮู้ ตอนนี้กินข้าวกับแม่แล้วอะเนาะ อากาศเป็นแบบนี้นี่บ่ฮู้สิไปไส อั่นทุกคนบอกให้อู้ว่าให้อู้เราไปจับจักจั่นมากินแด่ ตั้งแต่เกิดมานี่ยังบ่ฮู้ยังบ่เคยแบบไปจับจักจั่นแบบจริงๆจังๆเอามาเฮ็ดแนวใดจั่งค่อยแบบสิให้มันพอกินหั้นน่ะ เพราะว่าตอนยังน้อยเคยเอาเคยจับอยู่แต่ว่าจับแบบ จะเอาถุงไปงวมเอาหั้นน่ะ แต่ว่าอู้บ่ฮู้ ว่าสิจับแนวใดจั่งสิได้พอกิน ตอนนี้นี่อู้สิมากินมักมอนนะ นี่ดำปริ๊กเลยทุกคนเห็นบ่ อืม ฮะ ส้ม มันก็มีอยู่เดะดำๆอยู่เทิงพู้น <sighs> ตอนนี้นี่รู้สึกว่าอากาศเย็นสิไปซอกเสื้อมานุ่งก่อน <laughs> นี่ทุกคนชีวิตของอูกะตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะจากหน่อยเดี๋ยวอีกประมาณเดือน ประมาณเดือนท้ายท้ายเดือนสี่เนาะท้ายท้ายเดือนสี่นี้อูก็อาจจะอ่าแบบว่าท้ายท้ายเดือนสี่นี้ก็สิแบบว่ามีไปเฮ็ดสวนเนาะก็สิถ่ายบรรยากาศการไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนให้ทุกคนเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นอยู่ภายในเรือนเนาะ <laughs> อันนี้ก็อยู่ในเรือน ตู้เครื่องเนาะอืมอ่ะทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้เนาะกะถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อแล้วก็อย่าลืมเด้อทุกคนผักที่แม่จันไปเก็บพะนะคันถ้าแบบว่าไผบ่คันเคยกินหรือว่าอยากลองกินนะสามารถเก็บไปเฮ็ดกินได้เด้อแซ่บรับรองเนาะอ่ะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย